คุณอย่าไปสเปะสปะ niche คือเจาะกลุ่มตลาดบางอย่าง แล้วเก่งเรื่องนั้นเลย ถ้าคุณมี personal brand อยู่แล้ว คุณสามารถคูณหมื่นให้กับ personal brand คุณ คุณสามารถเอา power ของ เอ ไอ มาอัดให้คุณดังขึ้น ให้คุณใช้หน้าของคุณหาเงินได้ง่ายขึ้น ซึ่งซึ่งผมจะสอนในคอร์สนะครับอะไรปั๊มเงินล้านอยู่นี่นะครับ ถึงแม้คุณไม่อยากออกกล้องก็จะมีคนประเภทนี้ ไม่เป็นไร คุณสามารถใช้เสียงคนอื่น เทคนิคการเขียนของคนอื่น ใช้โคลนนิ่งของคนอื่น เอาไปหาเงินได้ โดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ติดลิขสิทธิ์ มันโคตรดีอะเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย mindset ของเราอย่าไปคิดว่ามันยาก คิดว่ามันสนุก แล้วคุณอย่าไปใช้คำถามเหมือน Google Search นะครับ คุณต้องถามมันลึก บอกจุดประสงค์ บอกบริบทอ่ะยกตัวอย่างอ่ะเวลาผมสั่งเขาเนี่ย ผมจะสั่งบอกว่าคุณคือนักเขียนการขายที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ให้ไปเขียนโพสต์ Facebook ไวรัลให้ผมในหัวข้อนี้ แล้วก็เติร์ดๆมันเขียนให้เป็นไวรัลแล้วมันไวรัลจริงๆ โอ้ยนี่ของบอกของแพง สอง วันที่ผ่านมานะ ผมโพสต์อะไรไปเนี่ยแม่ง สี่พัน แชร์ แปดพัน แชร์ รวมกัน สอง วันเนี่ย หมื่นห้าพัน แชร์ หมื่นห้าพัน แชร์ คุณคิดดู ผมจะไปสอนในคอร์สนะแล้วให้แต่คนในคอร์สเท่านั้น อันนี้แม่งแพงเกินไป จริงๆ ตอนแรกจะให้แค่ลูกศิษย์ mentor แต่ไม่เป็นไรคนลงในคอร์ส วันนี้ให้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้ามาเจอตัว สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็ถ้าเกิดมาเรียนออนไลน์ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคานี้ไม่มีแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็โอนเงินเลย แล้วให้แค่ ห้า คนเท่านั้น อย่างละ ห้า คน เขาจะได้ เอ ไอ Influencer กลับไปขายของให้คุณเลย โอเคเปล่า สร้างมากี่ตัวก็ได้ สิบ ตัวร้อยตัวก็เรื่องของคุณ มันโคตรเจ๋งอ่ะ นี่มันเราอยู่ในโลกอะไรกันมาเนี่ย